านหมูในหมูส ah. ร้างถมป่าเสียงเชียวๆนั่นแม่ก็ปวดนต่นแม่เียงเชียนเอาเป็นตมห้องพอลนล่ะ้องพอลบแเออเป็นเนสร้างแถวตรวกับ้เอาท่านหอเหมือนอยู่บ่ที่เดยมีความงาม ที่นั่นย่อมมีความวุ่นวายสวัสดีค่าน้องๆจากท่้าลูกเสือทุกคนวันนี้ทีมงานพวกกับมีละครน,น่ารักชวนคิดมาฝากเรื่องแก๊งแม่หมูสามชาตินักล่าความอายุติธรรมเชิญรับชมได้หน้าบัดนี้ค่ะหน้าฟาร์มนมหมูเพลงหมูบ้านแสงสําราญมีเจ้าของฟาร์มแสนสวยชื่อแวววดียาหยีสมสร และมีแม่หมูพันดีทั้งหกตัวซึ่งแววดีรักมากน้ำนมของแม่หมูทุกตัวมีคุณภาพดีใส่ด้าเกียรวมาไหวเป็น้ใส่ได้กินก็รวยจนเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากและวันนี้เป็นวันดีที่แบววดีจะออกไปรีดนมหมูบบลเดอร์หมูแม่มันได้เวลาแล้วจ้ะลูกๆตัวเกี้ยวมาเป็นเพ็กเทียบมนุษนอ มูอิวอ้วมดมูยูมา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 กันมากินอาหารนมมิ้วค่ะจะได้เต็งเต็งเอ้าโอ้ยกินเขาโลกมานอกมก<ห>ือนเดิม่ะจะแม่สิงว่าขอดิ่งจริงสนุกสนุกไปนะจ๊ะแม่ <c oughs> ได้ค่ะมิ้วสิก <Get> ออโอ๊ะสิ่เทียวเปลี่ยนตัวนะแม่จะเข้าไปนี่นองแล้วนะ <c oughs> น้ำลงของแม่หมูเป็นที่เรื่องลือถึงคุณภาพทั้งหอมทั้งหวาน จนได้ยินไปถึงมาดามโจ๊กี้ผู้ใจร้ายที่ลงไหลมีความงามจนฆ่าชีวิตสัตว์มากมายเพื่อนำมาเป็นยาเพื่อความสวยยจ่สมุทรเอ๋ยจงบอกเซ่เิดไครงามรลิในปัะเพีก็แวววดียาหยีสมุสรไงเล็กจีตายนางแวววดีเป็นใครนางเป็นใคร ก็เจ้าของฟาร์มนมหมูยังไงละเจ้านายไม่ได้การแล้วฉันต้องกําจัดนางและเอาน้นํานมหมูมาอาบให้หมดเพื่อความสวยและเป็นอมตะของฉันโรเบิร์ตสเตเฟนไปเอารถมาเพื่อไมด่างโจกี้บอกโรเบิร์ตและสตีเฟนได้งนำเอารถสปอร์ต10บล้อออกมา <Yeah. S 2> สมสามสี่หนึ่งสองไอหน ถึงปาดนมหมูแม่จ๋าใครมาหน้าตาแปลกๆนั่นมันมาดามโซกี้ผู้ใจร้ายนี่หนูเคยเห็นในทีวีชาแนลคะแม่เบอร์สิบสี่ัำไมไ<ก>คะคุณผู้หญิงฉันได้ยินมาว่าน้ำนมที่นี่ดีใครได้อาบก็สวยใครได้กินก็รวยฉันจะมาขอให้บริการฉันน่ะอาบดูน้อย <c oughs> ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาทำแม่หมูของฉันนะสู้ลูยห้อย่ยวเดียวทำไมไแม่ฉันหรอแกงแม่หมูสามชาลวยพลังคันเสี้ายอกรแกรมจำเข็ยนไม่มากจงเจอพลังคุณทองมดมแล้วเอาไปทั้งตัวพวกเรา้องสองสี่ ไไไ,ไ,ไมมมมทันแข่งงัน้วยอาี้ <S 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 นี่คือผลกรรมที่เจ้าก่อไว้มาดามโจกี้ช่วยช่วยฉันด้วยแลบบ้วช่วยฉันด้วยบบวนะวดีฉันไม่อยากแข่ง <S 2> <S 2> <S ได้แต่เจ้าต้องเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนจงกลับตัวเป็นคนดี ความสวยงามไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าแต่อยู่ที่ใจ,ใจิตใจจงงามจากภายในเถิดนะมาดามจ๊กกี้แล้วภายนอกขอโทษแหววดีฉันจะกลับตัวใหม่และยอมรับความร่วงโรยจะได้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนฉัน<ล>ส,สัญญางั้นพวกเราจะช่วยนะมาดามโจ๊กี้ ได้แล,แล้วมาดามโจกี้ก็กลับตัวเป็นคนดีก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือสัตว์มากมายและเด็กๆคนไหนที่ชอบทําร้ายผู้อื่นทําให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็จะได้รับพลังคุณธรรมจากแก๊งแม่หมูสามชาติปรอเราด้วยนะคะทีมงานการแสดงจากผู้กํากับขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ